เล่นอะไรของมึง
ต่อไปเนี้ยพี่จะมองใครอีกไม่ได้แล้วนะครับ มองได้แต่ผมคนเดียว
ตอนนี้ตรงหน้ากูก็คงมีแต่มึง จะให้กูมองใครที่ไหนอีก
พูดแบบเนี้ย ผมคิดลึกนะพี่ เมื่อกี้พี่ได้ฟังความในใจของผมไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่ผมจะได้ฟังจากพี่บ้าง
ตั้งใจฟังอย่างเดียวล่ะ อย่าเพิ่งถาม อย่าเพิ่งแทรกจนกว่ากูจะพูดจบ ที่มึงเคยจองไว้ กูคืนให้ มาร์ค มึงเคยถามกูใช่ไหม ว่ามึงสำคัญสำหรับกูแค่ไหน รู้เอาไว้ ต่อจากนี้ มึงคือคนสำคัญที่สุด
พี่ ยอมเปิดโอกาสให้ผมแล้วใช่ไหมครับ
แน่ใจนะว่าพร้อมแล้ว พร้อมที่จะดูแลกูคนเดียว
พร้อมครับ
พร้อมที่ให้กูดุด่าโหดใส่ไปทุกๆวัน
พร้อมครับ
พร้อมที่อยู่เคียงข้างกูไม่ทิ้งไปไหน
ผมพร้อมตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้ใจตัวเองว่าชอบพี่แล้ว
ถ้าอย่างนั้น เราก็ เป็นแฟนกันนะ
อะไรนะครับ ผมไม่ค่อยได้ยินน่ะ พูดอีกครั้งได้ปะ
ตกลงจะเป็นแฟนกูหรือไม่เป็น
ขอคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะหาว่าผมเป็นคนใจง่าย ขอครั้งแรกครั้งเดียวก็รับเลย ยังไม่ทันได้เล่นตัวกับเขา
10 9 8
พี่นับทำไมอ่ะ
ถ้ากูนับถึง1เมื่อไหร่นี่นะเตรียมตัวหาแฟนใหม่ได้เลย 7 6 5 4 3